เมื่อวานนี้เป็นวันศิลปินแห่งชาตินะครับ ก็ได้มีการจัดงานให้เหล่านักเรียนเนี่ยเข้าชมนิทรรศการนะครับ เพื่อเผยแพร่ประวัติและก็ผลงานของศิลปินแห่งชาติ มีครูเพลงเข้าร่วมมากมายเลย เรามีซีนซึ้งใจหนึ่งซีนด้วยนะพี่ตุ๊กกี้นะ
ใช่แล้วค่ะศิลปินที่ได้รับนะคะเป็นศิลปินแห่งชาตินะคะหนึ่งในนั้นเนื้อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นคือครูสลาค่ะซึ่งในระหว่างที่ครูสลากำลังดูผลงานตัวเองอยู่นั้นนะคะจู่ๆแม่ผ่องศรีค่ะ
อืม
แม่ผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีลูกทุ่งได้รับฉายาว่าราชินีลูกทุ่งซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่เคยร้องเพลงที่ครูสลาแต่งได้นำของขวัญและพวงมาลัยมาเซอร์ไพรส์ค่ะพร้อมทั้งมีโมเมนต์สุดซึ้งคือกราบตักครูสลาซึ่งครูสลาอายุน้อยกว่าแม่นะคะแม่รู้สึกประทับใจมากๆกับครูสลาแต่งเพลงให้แม่ทั้งนี้ Exclusive ของเราห้องข่าวบันเทิงนะคะได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์แม่ผ่องศรีและครูสลาภาพประทับใจเกิดขึ้นแน่นอนเป็นอย่างไรเชิญค่ะ
เชิญครับ
ถ้าแม่ไม่มีครูเพลงแม่มีวันนี้ไหม แม่คงไม่มีวันนี้ ทุกวันนี้ที่เราหากินเพราะครูเพลงแต่งเพลงให้ ทุกอาชีพถ้าหากลืมครูเพลงมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเป็นนักร้องที่โด่งดังได้จำไว้เลยที่ครูพาเราก้าวบันไดขั้นแรกขึ้นมาในครูเพลง แม่แม่ไหว้ครูคนแรกหนูแม่ก็น้ำตาไหลแล้วแม่ดีใจมากร้องเพลงของท่านไม่เยอะแม่มีเนื้อเพลงนะที่ร้องเพลงให้กับครูคนไหนแม่จะเขียนไว้วันที่เท่าไหร่อัดห้องไหนห้องไหนแม่มีไว้เป็นแฟ้มเลยเป็นลายมือของครูด้วยพอครูสลาได้แล้วแม่ก็ดีใจไงวันนี้บอกจะมา จะมาเซอร์ไพรส์ไม่ให้อาจารย์รู้หลบเข้ามาอยู่ตรงนี้ก่อน
คุณแม่พยายามก้มลงกราบครูก็จริงๆครูต้องกราบแม่
ครับ
แต่ก็ไม่คิดว่าท่านจะมาครูเป็นลูกศิษย์ท่าน ลูกศิษย์โดย โดยการรับรู้เราฟังเพลงท่านตั้งแต่เด็ก แค่ได้เห็นนี่ก็ดีที่สุดแล้ว ไม่ได้จุกเลย
วันนี้ถือเป็นกำลังใจที่ดีของเราเลยใช่ไหมวันนี้
ที่สุดครับกับรางวัลที่ได้รับเนี่ยครูคิดว่าเป็นเป็นรางวัลของคนลูกทุ่งเสมอนะ ครูเป็นเพียงส่วนหนึ่ง จริงๆเลยจากใจเลย
ถ้าแม่ไม่มีครูเพลงแม่มีวัน
นี่แหละครับพี่ตุ๊กกี้ครับ
จะบอกว่าความประทับใจคำว่าศิษย์มีครูซึ่งนี่ทำให้แม่ผ่องศรีทำให้เราทราบว่าอายุต่างๆนานาคุณวุฒิหรือต่างนานาเนี่ยมันไม่สำคัญเท่าการให้เกียรติกันเพราะฉะนั้นแล้วครูสลาเป็นหนึ่งท่านที่ลูกศิษย์ลูกหาหลายคนครูสลาเป็นเรือจ้างคนหนึ่งที่พาลูกศิษย์ถึงฝั่งหลายต่อหลายผลงานเพลงที่ครูแต่งขึ้นมาเหมาะสมคู่ควรมากกับคำว่าศิลปินแห่งชาติค่ะ
อืม ครับตำนานทั้งสองท่านนะ
ใช่แล้วค่ะพี่อูน
อ่ะ